ค่ะวันนี้แม่ยุพามาทำ BBGLOW ครั้งแรกเลย
ค่ะ
จากตอนแรกมาหน้าเป็นยังไงคะแม่
หน้ากร้านค่ะ หน้าแก่ค่ะ <laughs>
<laughs> คือจะกร้านแล้วก็กรำแดดเนาะแล้วก็ริ้วรอยเยอะเลยเนี่ย
ใช่ค่ะใช
พอ่เราเติมเมโสหน้าใสให้ ใส่วิตามินนะคะ
ค่ะ
ฝังวิตามินไปไว้ใต้ผิวแล้วตามด้วย BBGLOW ตอนนี้ดูหน้าแม่นะคะ แม่อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ห้าสิบหก ค่ะ
แม่ happy และพอใจไหมคะ กับการทำครั้งแรก
พอใจมาก ประทับใจมาก ๆ เลยค่ะ
ทำแก้มชมพูและปากชมพูให้ด้วย
ใช่ค่ะ
นี
เห็น่ไหมคะ
ต่อไปล้างหน้าเสร็จนะคะ ทากันแดดออกจากบ้านได้เลยชีวิตง่ายเลยไหมแม่
ง่ายมากค่ะ
แต่อย่าลืมมาทำอีกสองสัปดาห์นะสองสัปดาห์ต่อเนื่องสามครั้งหลังจากนั้นนะคะ
ต่อครั้ง
เดือนละครั้งก็พอแล้วนะคะสำหรับหน้าเมโสหน้าใสบวก BBGLOW ฉ่ำเงาวาวเป็นสาว
เกาหลี
เออแนะนำเลยนะคะที่ที่สถาบันไหนนะคะแม่
<laughs> The Magic Academy ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ศาสตร์นวดแม่มดของเราด้วยนะคะแม่ยุพาเองนะคะในอนาคตก็จะกลายเป็นคุณหมอแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
กลายเป็นคุณหมอรับดูแลเขตไหนอยู่คะแม่
ใช่ค่ะ นครปฐม สามพรานค่ะ
นี่ Delivery ด้วยไหม
ดิลิเวอรีด้วยค่ะ
อ่านะคะ วันนี้แม่ยุพาสวยนะคะ ลืมอายุไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คุณก็สามารถที่จะเป็นแบบนี้ได้ ติดต่อพวกเรามาค่ะ แล้วก็ติดต่อแม่ยุพาปักหมุดที่นครปฐมนะคะ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ